แะเนื้อว่านนะครับร้อยแปดชนิดนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสองนะครับวัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับนั่งบนฐานบัวนะครับออกปี2520นะครับรุ่นดีนะผมนี่ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสองนั่งเต็มองค์บนฐานบัวนะครับในทรงเสมาคว่ำนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเขียนตกอกษรสีบรรทัดนะครับบรรทัดบนสุดก็เขียนคําว่าดีนะครับบรรทัดที่2ก็เขียนว่าพ่อหลวง2นะครับบรรทัดที่3ก็จันทัโรนะครับก็บรรทัดสุดท้ายนะครับอายุ8 9ปีนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะมาส่งกันดูนะครับ เนื้อว่านนะครับมีความหยาบนะครับรุ่นนี้เป็นว่านร้อยแปดชนิดนะครับผสมด้วยผงเอทิเจนะครับแล้วก็แร่ดำนี่คือเป็นขี้เหล็กไหลนะครับเพราะว่านะครับเป็นมวลสารอยู่ในเนื้อนะครับนี่ส่องดูมวลสารนะครับจะค่อนข้างหยาบนะครับนี่องนี้จะเห็นว่านชัดเจนนะครับเป็นก้านของว่านนะครับ บมลสารก็มีหลายวันน้านะครับรุ่นนี้องค์นี้จะออกน้ําตาลนะครับบางองก็น้ําตาลเข้มเลยนะครับบางองก็ออกขาวนะครับแล้วแต่ส่วนผสมของแต่ละคอกนะครับนี่ันนี้มันดูน้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่ตัวแรกนะครับกับมาดีนะครับนี่บรรทัดที่สองนะครับพ่อหลวงสองนะครับนี่บรรทัดที่สามนะครับจันทัสโรนะครับก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ8ปปีนะครับนี่ถูกมนตรานะครับมนตร็จะค่อนข้างหยาบนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ ผสมผงอิธิเจน,นะครับแล้วก็ข้าวก้นบาทนะครับก็มีขี้ไหลๆเนี่ยนะครับเป็นแร่เม็ดดำๆเนี่ยนะครับนี่ด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างนี่มวลสารแน่นเลยนะครับนี่ก็จะมีร่องรอยการหลุดแร่ด้วยนะครับนี่นี่มาดูฝั่งหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างน้อยนะครับหาพราบเจอองค์ที่ติดชัดๆสวยๆวยนะี่ก็จะหายากนะครับนี่โดยชื่อรุ่นวัดรุ่นดีนะครับก็น่าบูชาหน้าสาสมนะครับราคาเล่นหาก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับยังไม่แพงราคาก็อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าจะนำพักเครื่องดีๆด,ด,ดังๆของจังหวัดชุมพรรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเกศรมศักดิ์นะครับนี่มาแนะนำกันอีกนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับนี่ไว้ปบเจเกินคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ